คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาล่าท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับ แอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมเป็นคาถาขอโชค เป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาก็ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุเมหังนะโมพุทธัสสะ นะโมสังคัสสะเสยทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุ สาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้สีพี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวด ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้เผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้อง อ่า ที่ใหม่นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพอเลยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ